ถ่ายรูปเลย อ้าว กอดพ่อด้วย
นี่มันอ่ะพี่แพร
อ้าวอ้าวกอดพ่อยัง
โอ้
เดี๋ยวแม่นั่นไม่ให้ไม่ต้องหรอก
ว่าไม่ได้
โอ้ย
นึกว่าพากันนอนแล้ว
มามอค่ามา มอค่าไอ้มอก
วันพ่อนะ
มอกมานี่มอค่าจะกินขนมมามาให้มา
คะ หลาน
ไปไปไปเข้าไปด้วย
ลูกหลานเต็มบ้านเลย
ยิ้มให้ยิ้มให้หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
ขอใจขอใจมากขอใจมากเออเจริญเจริญนะ
เจริญเจริญครับ พี่โมพี่โมไปอยู่ข้างหลังคุณปู่อะลูก
ครับ
เอ้ยมานั่งนี่มานั่งที่พื้นกับพ่อ
ก็ดูแลลูกที่ดีอย่างนี้แหละจะชอบชอบชอบดีนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคนลูกหัวแปลก
นะโอเค
ถูปูถูถูโมเอ๊ทำให้มันเป็นมารยาท ไปกอดปู
เมื่อเมื่อกี้เมื่อกี้พี่พัด พี่พัดพี่แพรพี่นิ้งอะยังไม่ได้เข้าหาเลย
ไหว
เอาลุงเอสเข้าใหม่ให้พี่พัดพี่แพรกับพี่นิ้งเข้าด้วย เอาใหม่เอาใหม่เอาเอามามามาพี่นิ้งมา
มันซื้อมาทำไมอ่ะ
มีพ่อไหม
เออ
ก็มันเหลือ
ก็ของเอาโอไงโอเอไง
เอาหลานหลานเข้าไปด้วยกันพี่โมไปด้วย พี่โมเข้าด้วย
โอเคครับขอขอขอหลัง
ทุกอย่างนะ คนนั้นรักนะโอเคครับ เจอนะครับ
ไปยุ่งอะไรโอ้ย
โอ้ยอืม ไหว พ่อเธอ
เอาไม่ไม่ประกอบคุณปู่หน่อยประกอบคุณปู่หน่อยเร็ว
เอาน้องไปด้วยไหม
ประกอบคุณปู่ ฝากฝากถือให้พ่อหน่อย
ตะม่อนด้วย
ทำไมอุ้มอย่างนั้นน่ะทำไมอุ้มอย่างนั้นน่ะ
อุ้ย
อุ้ย
จริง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 
ถ่ายสองพัน
ร่างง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 าง
จริงจริงจริง
งาง
ว่าตื่นเต้น
งาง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 
ม่อนป้ายงงทำอะไรกันเนี่ยม่อนป้ายบอก
ไม่ใช่ข้างหน้านะ
เก่งตัว
เดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้พี่มาให้อยู่ด้วย
นะ
เอาพรุ่งนี้หยุดเอา
ไม่หยุด
ทำไมหนูไม่ได้หยุด
ไม่มีใครหยุดมีโมเอ๊หยุดอยู่คนเดียว
ว่าไงคะ
อ้าว เอาเอาไหว้พ่อตัวเองบ้าง
<laughs>
เออไหว้พ่อตัวเองมาพี่เป พี่แพรเข้าไปด้วยแม่คุณย่าถ่ายให้อยู่
ตกตกอ้าว
อ่าทีนี้ก็ไหว้พ่อตัวเอง
กดนี่กดอย่างนี้ค่ะ
ผมไม่ใช้ไอโฟนเนาะ หนึ่งสองสาม
อ่ะอวยพรลูกสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายไลฟ์ทำไมเราถ่ายธรรมดา
มันตั้งมา
อะไร
หนึ่งสองไม่เราหรอกอ่านหนึ่งสอง
อย่าอย่า
อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สอง
ให้พ่อให้พ่อ วันพ่อ วันพ่อก็มีแต่พ่อ อ้าวแล้วโมเอกับม่อนฝ้ายล่ะ
ไปไปไหว้
พี่พัดพี่แพรพี่นิ้งไหว้พ่อเอส
ไหว้ฟรีมีเกียรติเหรอไม่ได้
โทรศัพท์ใครเดี๋ยวเดี๋ยวร่วงเด้อ
อะไร
โมเอะโมเอะทำดี
พ่อพ่อพ่อ
เอาไว้ป๊าป๊าไว้ป๊าป๊าไม่ไม่ยกมือไม่อยากเขินหันมองพ่อเอาไว้
จะพาจะ
โอ้ก็นั่งที่เตียงสิ
พุทธพุทธวัตตาวิวาเด
เอาพ่อไป
อันนี้ป้าไม่ใช่หลวงพ่อธีระ
สันติหลวงพ่อสันติ
ตลก
อะระหังสัมมาสัมพุทโธพุทโธ
โอ้ย
จับได้เหรอ
ตั้งเอ๋นะ
เอามอนเอาให้ป๊า
ม่อนนี่ม่อนนี่ม่อนนี่
เอาให้ป๊าป๊าอวยพรหนูบ้างสิ
ป้าให้ไม่เอาไม่จับ
ไม่จับเปียกเปียกมันไม่ชอบเปียก
เย็นด้วยเย็นมือด้วย
จับจับไม่จับไป
ไปเตไปให้ป๊าป๊าอวยพรสิ
จับไหมจับไหม
เอาอวยพรลูก
สุขภาพแข็งแรงนะครับ
ถือให้ถือให้
ลูกให้คุณทั้งคู่เลย
ให้คุณเลย ให้คุณเลยนะ
ให้คุณมีค่ามีค่าใช้จ่ายทั้งนั้นเลย ค่าเทอมค่าคลอด จุกไม่รู้จะจุกยังไงเลย
อ่าไป ขอให้ลูกหลานเจริญเจริญ
นะครับนะครับ
ในหน้าที่การงาน
ขอบคุณปู่แม่ขอบคุณปู่
นะคะราบรื่นทุกประการนะคะ แล้วก็คนที่เรียนอยู่ก็ให้เรียนเก่งๆนะคะ ได้เก้าสิบกว่าทุกทุกวิชา
เขินทำไม
ไปเรื่อยๆ เกรด สี่จุดศูนย์ศูนย์แค่นี้ก็พอแล้ว
ไม่ใช่พระ
no
ขอขอขอบใจทุกคนนะรักลูกนะ
ครับเอาเรารายการ ลองเก็บรายการให้ปู่
อะไร
กลัวเหมือนกัน ใช่ไหม
แล้ว
ใช่ไหมแกไม่กลัวแม่กลัวหมดแหละ
คนเขาไม่กลัวใครยกเว้นแพ้คนเดียว
เอาแพ้อุ้มดิ ไปไหมแพ้ไหม
ให้แม่อุ้มเปล่า
เฮ้ย เฮ้ย
ถามให้ไหม
ไม่เป็นไรไม่ง้อหรอก
ได้ลูก
เดี๋ยวอุ้มโมเอก็ได้
เดี๋ยวรัดท้องให้เหมือนอ้วก มันอ้วกมาเลย
ไม่เอาแล้ว
โอ้ยโอ้ย
โอ้
เงี้ยเงี้ยเงี้ย
ไปเลย
อ้าวนักเรียนสองทุ่มกว่าแล้วลูก
กับพี่แพรแป๊บนึง
แม่ไปยืนข้างพี่แพรดิ
ถึงแล้ว
แม่ไปยืนพี่แพรดิ
ไปเลยไปยืนข้างพี่
อยู่ตรงไหนพี่แพรละเร็ว
เร็ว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 
ไปสิไปยืนดีๆยืนกับพี่แพรสิลูกอยู่ตรงไหนพี่แพร
เอาเอากาไหมกาไหมกาไหม
ข้างๆพี่แพร
ยืนตรงๆยืนตรงๆเดไทยรวมแล้วเนี่ย
ยืนตรง
อะไร
ใจ
คนปสี่
ขอให้ทุกคนเจริญเจริญทุกคนนะครับนะครับทุกคนนะครับจ้าจ้าจ้า ขอบใจมากทุกคนเลยนะ
ประเทศ
เอาดอกไม้ดอกไม้ลูกดอกไม้ลูก
ขอให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานทุกคนนะคะ
เก็บตังค์อย่างเดียว
ตังค์ยังอยู่นี่อยู่เลย
เฮ้ยอันนี้ตังค์
หายไปหลายใบแล้ว
อ้าวหลายใบคืนพ่อไปแล้ว นั่นคืนพ่อไง
หายไปหายไปกี่ใบแล้วนี่
หายไปห้าใบ
เฮ้ยวันเสาร์อ่ะสามคันนะเอาไปสามคันเลย
ก็ใช่
บอกไปหมดละสามคันจอดฟรีสี่ชั่วโมงวันนั้นไปสัก
มันจอดมันจอดที่ไหน
ฮะ
จอดที่ไหนนะอ๋อมันจอดที่
ตึกใบหยกส่งแม่ไปให้แล้วอะในบุ๊กวันเสาร์
เห็นแล้ว
ไปกินข้าวอะวันเสาร์จองแล้ว
ใบหยก
ตึกใบหยก
ชั้นเท่าไหร่นะ
แปดสิบสอง
จ่าโหเป็นเสาเลย
ไปถ่ายถ่ายรูป
มันเห็นอีกชั้นหนึ่งมันเป็นอีกร้านหนึ่งที่มันแบบชั้นหกสิบ
ไม่รู้มีแปดเอ็ดแปดสองแปดสามอ่ะ
แต่อาหารลายมาลาย
แต่กลางวัน
ลายอาหารมันเหมือนกันปะ
ไม่เหมือน
ใช่ไหม
ไม่แต่กลางวันมีแค่นี้กลางวันมีแค่ชั้นนี้ถ้าไอ้พวกนั้นชั้นกลางคืนหมดเลยกลางคืนกินไม่ไหวเอาไว้เด็กคนโตก่อนไว้เด็กคนนี้มันโตก่อน
งงอยู่ไม่รู้จัก
ติดเดมอนทางระวังไม้แหลม
ใช่ไงก็เลย
แทงหัวพ่อเรา
เฮ้ย
หมดเลย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะเงิน
อุ้ยอุ้ยไปไหนก็ไม่รู้
ก็แกะไปสิ ไม่นั่นดอกไม้ไปไปไว้ข้างบนเดี๋ยวมาเดี๋ยวเป็นเป็นเชื้อรา
ไปไว้ห้องห้องพระละลูก
ใช่นี่ไงก็เลยจะจะไปเอาแล้วไงอย่าเพิ่งบ่นเน่
แล้วดอกไม้
บอกเฉยๆไม่ได้บ่นนี่ถ้าบ่นต้องแบบอาลี่อยู่
เออคุย
ยังไง
เป็น
คุยคุยเป็นยังไงเฮ้ยไม่เอาลูกไม่เอา
มือหน่อยเดียว
พาพาลูกไปนอนได้แล้วลูกไป
ลูกใครเนี่ยลูกใครเนี่ยแกแป๊บนึงนะขอไปเอา
มอนไฟอะไรคะ
ลูกเขิน
ลูกอดีต
มองหาคุณย่า
เดี๋ยวจะร่างภาพให้ดูเลยนะ
หันมาหันมา
ให้พ่ออุ้มไหมให้พ่ออุ้มไหม
ไอ้สิ
ให้พ่ออุ้มแน่ๆแต่ไม่ให้พี่แพรอุ้มแน่ๆแล้วอีกคนนึงเดี๋ยวร่างภาพให้ดูแล้ว
นี่อยู่กับปู่ย่านะ
บอกแล้วว่าไม่อุ้มเว้ย
อุ้มยังไงดีนะเว้ยขนาดกว่า
ไปลูกไปดึกแล้วสองทุ่มกว่าแล้ว
พรุ่งนี้โมเออยู่ด้วยนะ
ฮะ
โมเอหยุด
อ๋อเหรอทำไมอะลูก
แต่แต่เชอรี่ออกแปดโมงแปดโมงครึ่ง
ไม่ทำไมเขาหยุดอ่ะ
มันหยุดค่ะโรงเรียนเขาหยุด
ยาว
โรงเรียน
หยุดเรื่องอะไร
โรงเรียนเขาประกาศหยุด
อ๋อไหนๆก็หยุดแล้วเหรอหยุดต่อเรื่องต่อเนื่องเลย
สมแล้วที่เป็น
ถ้ามันลาจันทร์ถ้ามันลาได้สุก
หยุดถึงวันไหนโมเอะ
ก็คืออร่อยคำโต
ต้องส่งพี่เหมียวไปดูไปดูงานนู้นไม่รู้จัก
ไม่แต่วันจันทร์โมเอไปโรงเรียนอยู่
วันจันทร์ไปอยู่เหรอ
วันจันทร์ไปแล้ว
อ๋อ
เออ
หยุด
ไหนๆ
เพราะอังคารหยุดไง
วันนะ
ได้หยุด
พอเหอะขั้นก็พอ
ลาสองวัน
มันไป
ดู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 เอ้ย
ปลาลูกปลาดึกแล้วปลาแยกย้าย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราดึกเราดึกไม่ได้เราดึก
มาพี่ๆต้องทำงาน
ยังเยอะ
ดูมันมอง
แล้วคนอ่ะ
คนเยอะมันชอบคนเยอะ
เด็กอะไรรู้โอ้
ฮะ
ทีนี้เด็กอะไรมันไม่ร้องไห้
อืม
เอาแพ้แพ้อุ้มสองสี
แค่อำนาจมืดหรือเปล่า
อยากร้องไห้ก็ไม่เบื่อ
จ้าเอ๋ลูกจ้าเอ๋จ้าเอ๋จ้าเอ๋
ให้แพ้อุ้มไป
แพ้แหวอุ้มม็อกมาบอกแล้วอย่าอุ้มหมาเลยว่า
อดแล้วอดแล้ว
น้องมันสกปรกขนาดนี้เหรอ
อาบน้ำสิ
มันคือมันคือหมา
แล้วทำไมไม่อาบน้ำให้มันทำไมสกปรกก็
เป็นเรื่อง
เหม็นก็เหม็น
ตอนนี้น้องแบบว่ามึงบอกว่า
มันชอบ
แล้วนี่นะอยู่ในห้องนะไม่ค่อยอยากจะยุ่งกับน้องหรอก
ไม่เห็น
อยู่ในห้องนะน้องเรียกยังไงก็ไม่สน
ปลอมมากลุงเอ็นหนึ่งลุงเอ็นหนึ่งดูลุงเอ็นดูลุงเอ็นหนึ่งดูไว้นะดูไว้
ก็เธอบอกเป็นผู้ชาย
ก็ถึงว่ามีลูกสาวคนนี้ได้ครบ
ไม่ครบ
งง มันฝ้ายงงทำไมคนเยอะจัง
งอแงเนอะ
คนเยอะมันชอบมันชอบคนเยอะ
เราอ่ะมีพิรุธสุดแล้วเนี่ยเราอ่ะ
อยู่ในห้องนี่มันเล่นกับน้องใช่ไหม
โอ้โหเสียงดังด้วยเสียงดังกว่า
คือถ้าทำผิดเนี่ยคือตำรวจจับนะต้องตรวจเลย
ถ้าตรวจแอลกอฮอล์ไม่มีโมเอแล้วอ่ะ
เฮ้ย
โอ้ยาวยาว
สงสัยสูง
จะล้นเขียง
อย่าลืมนะมันแค่ปสองเนี่ยนะมันแค่ปสองเนี่ยนะ
สูงเท่าหนูตอนปหกแล้วเนี่ย
เกินแล้วมั้ง
แรง
อะไรวะเนี่ย
หนึ่งร้อยสามสิบปหกอ่ะ
ตอน
เกิน
อันนี้ร้อยสามสามแล้ว
นี่นะสองเซนเอง
เออบอกแล้วเกินแล้วมั้ง
ว้ายแห่ดิโดนเลยโดนเต็มเลย
ในชั้น
มาเด็กโขงมาเด็กโขงมา
มันน่าสูงสุดในชั้นแล้ว เอาเอาที่พัก
วิดีโอเหรอ
ใช่เออลอง
ดูดิกดูดิก
ตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กเลย
ไอ้คนถือกล้องไม่ต้องดุกดิคนถือกล้องไม่ต้องดุก
เมื่อย
bye bye ค่ะ bye bye good night sweet dream
เจอเจอทุกคนเลยนะ
Good night sweet dream
ครับครับเจอทุกคนนะครับ
bye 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 ค่ะ bye bye ค่ะ
ระวังระวัง
bye bye ค่ะ bye bye นอนหลับฝันดีทุกคนนะคะ
เออผมผมเห็นตั้งห้าห้าหกหกใบครับเลย
เอาออกไปแล้ว
กว่าเชียว
เออลูก
กว่าเชียว
บอกเขามาเอาตั้งนานแล้ว
ใช่เรียบร้อย
เออลูก
ไปแล้ว
ครับผม bye bye ค่ะ bye bye ค่ะ
เออดีเลย ไม่รู้เรื่องจ้าบ๊ายบายค่ะ ไม่รู้เรื่อง